สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ladynooze นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ คอนโดของคุณอูนะคะ เพื่อที่จะมารับพัสดุ <laughs> นี่ค่ะคือคุณอูนะคะ เพื่อมารับพัสดุนะคะ ที่ทุกคนแบบว่าสั่งมาให้เรานะคะ วันนี้เราก็จะมา reaction นะคะ ว่า ยังไง โอเค มา พี่อูไม่อยากมาตื่นเต้นกับเขาหรอ อุ้ย อู เป็นจากคานิวัลเท่ๆอันนี้ก่อนความเท่ค่ะ คือ เอา ฮาเลลูยา โอ้อะไร เฮ้ยอยากได้สติกเกอร์ใช่ไหม เราชอบสติกเกอร์ของคานิวัลมากเลยแปะอยู่ในห้องอันนึง น่ารัก ตึ้ง นี่ค่ะ นี่อุ้ย เอากล่องที่ น่ารักอ่ะ เสื้อกันฝน มนุษย์อวกาศอุ้ย ก็จะมี ที่มันติดนี้คือกันโควิดนะฮะ เอ้าทำไมมีสองอันนะ ไม่เปลี่ยนหรอ สุดเท่
กันโควิด
ใช่ไหมมันเอาไว้กันโควิด เท่มาก อู้เท่มากเลยอ่ะพี่อู สุดจะเท่ถึงแม้เราไม่รู้จะใส่ไปไหนแต่ก็ พี่อู เราต้องตั้งตรงนี้แล้วเราจะเดินแบบ เท่อะ ชอบมากเลยนะคะขอบคุณมากทุกคน น่ารักเรื่องก็คือดิฉันนะลงเสื้อตัวเนี้ยในสตอรี่แล้วก็ อยู่ดีๆทำงานเสร็จมาตอนเย็นทุกคนบอกว่าทุกคนสั่งให้แล้วนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณครอบครัวหัวโตของเราด้วยนะคะ สำหรับของขวัญนี้นะ เห็นในกระจกยังเท่เลยอะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนด้วยนะแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีตื่นมาไม่ปวดหลังนะคะ บ๊ายบาย คุณอู บ๊ายบายหน่อย